ตักใส่ที่โมไซค์นิดหน่อย เรามาดำนี่นี่ โอ๊บ นู่นดำนู่นเลยนี่บินบินดำนู่นเลย อ้าวเปิดฝาท้ายด้วย เอามาลากมานาที เทตรงนี้นี่ ดำเลย ดำยัง โอ้ยมันจะตกคลองหรือเปล่าตกคลองนั่นน่ะ วายตกคลองแล้ว ว้าวตกคลองตกคลองเอ้าตกคลองแล้ว วายตกคลองเลย บิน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  ถอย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 ตูดไปถอยตูดไปถอยไปล้ำเลยถอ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 ยอ้าวเปิดฝาท้ายด้วย เปิดฝาท้ายด้วย ยังไม่เปิดฝาท้ายเลย ยังไม่ได้เปิดฝาท้ายเลยนั่นมันติดฝาท้ายนั่น เปิดฝาท้ายก่อน เอา เปิดฝาท้ายยังไงเปิดฝาท้ายก่อนเอาฝาท้ายขึ้นก่อน เท เอาทำไมไม่เทลงร่องเลย ไปตักมาไหมนู่นไปตักนู่นนู่นตักกองทรายนั่น ตักทรายอยู่ไหนไปเอาแมคโครตักทรายเร็วไปตักทรายมาทีนี้ ตักแล้วก็มาเท ถอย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  ไปเอาไปตักทราย ตักทรายยัง แม่ครูไปไหนอีกคันหนึ่งแม่ครูอยู่นู่นแม่ครัว ตักใส่เลย อุ้ย ระวังมันหนีบมือ ยังไม่เต็มเลย เบิ่ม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  โอ้เต็มคันเลย ถอยถอยถอยเอาที่เอายังไม่เปิดฝาท้ายเลย เปิดฝาท้ายก่อน เปิดฝาท้ายก่อน โอ้ เอามาใส่ไหมเดี๋ยวพ่อตักให้แล้วมาเดี๋ยวแม่ครูทำงานแล้วเร็ว มาถอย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 มา ถอยมาถอยมา เอารถมาด้วย จึง จึง ถอยมาอีก จึงจึงจึงเอาอีกนิดนึง จึง ไป อาเทมาเท นี่ เด่นเว้ย เบิ่มเบิ่มโอ้โหเสียงมันอย่างนั้นเหรอ เบิ่ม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 มา เอ้ยโอ้มันจะขึ้นเนินได้ไหมน่ะ เท เปิดฝาท้ายก่อน เปิดฝาท้ายก่อนฝาท้ายยังไม่ได้เปิดเลย ถอยเต็งเต็งเต็งเปิดฝาท้ายด้วยฝาท้ายยังไม่เปิดเลย อ้าวโอ้โห มาตักมาอีกเร็วนี่มาตักมาอีก นี่ เอารถดำมาด้วยสิ เนี่ยรถดำมาตักใส่ไหนอ่ะ